โอเค สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชดา สุธาวาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาดายมรัตน์ค่ะ รหัสนักศึกษา หกห้าสี่หนึ่งสี่สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสาม สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้แอปตารางนัดหมาย ชื่อแอปงานของผม ในระบบปฏิบัติการ Android จะสอนตั้งแต่วิธีการดาวน์โหลดและการใช้งานเบื้องต้น แนะนำว่าแอปมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นให้เราไปที่ Play Store เพื่อดาวน์โหลดนะคะ ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่างานผู้จัดนักวางแผนในช่องค้นหาค่ะ
หยุดนะ
โอเค มันจะขึ้นแอปนี้นะคะ โลโก้สีเขียวๆ ให้เรากดติดตั้ง อันนี้เราติดตั้งไว้แล้วนะคะ มันจะมีปุ่มติดตั้งให้เรากด เราก็กดไปเลยนะคะ โอเค พอมันดาวน์โหลดเสร็จ แล้วมันก็จะขึ้นแอปที่หน้าหลักเมนูของเราค่ะ เราจะไปดูวิธีการใช้แอปกันนะคะ กดเข้าไปในแอปเลยค่ะ อ่า พอกดเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ
ค่ะ เราก็จะ
ค่ะ เราจะมาลองจัดตารางเวลาประจำวันดูนะคะ
ให้เรากดไปที่เครื่องหมายบวกในวันที่ที่เราต้องการจัดตารางเวลาค่ะ สมมุติว่าเราจะจัดตารางเวลาวันวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เราก็กดบวกตรงนี้ แต่ว่าถ้าเป็นวันอื่นเราก็อยากอยาก สมมุติว่า เอาไหมเอาไหม
เริ่มใหม่
อ่า เราจะมาลองจัดตารางเวลาของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมกันนะคะ ให้เรามาที่ อ่า ปุ่มตรงนี้นะคะ จะเป็นปฏิทินนะคะ ให้เรากดวันที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ค่ะ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคะ วันพุธที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ให้เรากดไปที่ปุ่มบวกตรงนี้ค่ะ แล้วก็พิมพ์ ตารางนัดหมายว่าวันนี้เราต้องไปทำอะไรยังไง ไปไหนกับใคร เพื่อที่เราจะไม่ลืมนะคะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะ สมมติว่าวันนี้เราต้องพาแม่ไปหาหมอ แล้วก็พิมพ์ แล้วก็กดเสร็จแล้วให้เรากดปุ่มถูกตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากตั้งเวลาเราก็ตั้งเวลาตรงนี้ได้นะคะ กดตรงนี้ แล้วก็ตั้งว่าเราจะพาแม่ไปหาหมอกี่โมงนะคะ สมมุติเราจะไปแปดโมง แล้วก็กดแปดโมง แปดโมงสิบห้านะ แปดโมงสิบห้า แล้วก็กดเครื่องหมายถูกข้างบนนะคะ ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ นี่นะคะ แล้วก็มีวันวันที่ สามสิบเอ็ด เราก็จะมีงานขึ้นมาหนึ่งงานนะคะ สมมติเราต้องการเพิ่มงานของวันนี้ เราก็มากดบวกตรงนี้ค่ะ บวกอีกนะคะ แล้วก็กดสมมติเราต้องไปหาหมอ ไปหาหมอฟัน ระบุเวลาเป็น เก้าโมง เก้าโมงห้าสิบ แล้วก็กดถูกนะคะ ค่ะ สมมติว่าวันนี้เรามี อ่า ตารางนัดหมายหรือว่าตารางหลักๆอยู่ประมาณนี้ แล้วก็เพิ่มประมาณนี้นะคะ ก็จะมีงานอยู่สองงาน สมมุติเราทำเสร็จแล้วเราก็กดถูกตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นว่าเราทำสำเร็จแล้ว อันนี้ก็กดถูก ก็จะขึ้นว่างานเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนแอปนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้าง เราก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ อันนี้ค้นหาสมมติ อ่า เราสมมติเราทำตารางไว้เยอะๆ แล้วเราลืมว่ามันอยู่ไหน เราก็ลองพิมพ์ อ่ะ นี่มันก็จะขึ้นตาม keyword ที่เราใส่ไว้นะคะ ตั้งค่าก็จะมีข้อมูลส่วนตัว อันนี้เขาจะให้ sync บัญชี เราสามารถเปลี่ยนรหัสหรือว่าใส่ชื่อใส่รูป หรือว่า เอ่อ sync ข้อมูลในบัญชีนี้ได้นะคะ เผื่อว่าโทรศัพท์เราแบบหาย แต่ว่าเราทำตารางนัดหมายอะไรไว้ในนี้เยอะแยะ แล้วก็สามารถ sync ข้อมูลไว้ได้ค่ะ โอ้ยร้อน <laughs> เออ อันนี้เป็นของโปรนะคะ เราใช้ของฟรีเหมือนเดิมค่ะ
อันนั้นเอาละ
เราสามารถ อ่า ตั้งตารางล่วงหน้าได้นะคะ สมมติว่าวันที่ ยี่สิบสอง เรามีอีเวนต์ แล้วก็กดวันที่ ยี่สิบสอง ก็จะ มัน มัน มันจะไปขึ้นอยู่ไหนคะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะ <laughs> สมมติวันที่ ยี่สิบสอง เรามีงานนะคะ แล้วก็กด แล้วมันก็นี่นะคะ จะขึ้นตรงนี้
เพิ่ม
แล้วก็กดเพิ่ม สมมติวันนี้เราต้องไป อ่า ค่าย ไปค่ายมหาลัย สมมตินะคะ แล้วก็ระบุเวลา เราต้องตื่น สมมติตื่นตีห้า อืม เราสามารถตั้งให้มัน สมมติว่า อ่า ทุกวันที่ ยี่สิบสอง ตุลา เราต้อง เราต้องไปค่าย เราสามารถตั้ง ตั้งแบบให้มัน
เตือนซ้ำ
เออ เตือนซ้ำได้นะคะ แบบทุกปีอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าทุกเดือน ทุกเดือนก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ของทุกเดือน ยี่สิบสอง สิงหา ยี่สิบสอง ตุลา ยี่สิบสอง ธันวา มันก็จะแจ้งเตือนว่าเราจะต้องทำอะไร สมมติว่า อ่า ทุก ทุกวันที่ ยี่สิบสอง เป็นวัน วันครบรอบอะไรเงี้ยค่ะ สามารถตั้งเพื่อที่เราจะไม่ลืม แล้วก็แจ้งเตือนล่วงหน้าได้กี่วัน สามวันก็ได้นะคะ หนึ่งวัน สมมติเราให้มันแจ้งเตือนล่วงหน้าหนึ่งวัน มันก็จะขึ้น ก็จะขึ้นแจ้งเตือนให้เรานะคะ อืม ค่ะ เสร็จแล้วก็กดถูก มันก็จะเป็นงานที่เราต้องทำในวันนั้นนะคะ เพิ่มก็เหมือนเดิมค่ะ กดเล่นๆไป <laughs> ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ วิธีการใช้แอป ซึ่งมันก็มีอะไรไม่เยอะนะคะ แต่ว่าสะดวกมากๆ เพราะว่าเราสามารถตั้งตารางวันที่ เอ่อ ตารางเวลาล่วงหน้าได้ค่ะ ห้องสมุดปิดแล้วนะคะ เราต้องไปแล้วค่ะ
ต้องไปแล้วค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอฝาก เอ่อ ปิดท้ายอีกนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ เอ่อ เพิ่งย้ายของลงมาจากห้องสมุดนะคะ แอปนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งในระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ iOS นะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า
วีโว่
Vivo Oppo ก็ใช้ได้นะคะ
ออปโป้
iPhone ก็ใช้ได้
ค่ะ
แล้วก็มี อ่า ให้สมัคร Pro ซึ่ง Pro ก็จะปลดล็อกพวก อ่า พวกทำงานแบบเป็นโฟลเดอร์จัดระเบียบได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็
ลองไปศึกษาหาดูนะคะ
ค่ะลองลองไปเล่นๆดูนะคะ เพราะว่ามัน มันมีเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่า
ประโยชน์เยอะค่ะ ลองเข้าไปดูเผื่อจะติดใจนะคะ
<laughs> ค่ะ เราก็พูดไปเรื่อยนะคะ
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะ
อืม <laughs> ค่ะ ก็ไปฟังเพลงกันสักยี่สิบวินะคะ <laughs> ก็จะจัดจบเลย
โอเค บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย